ไปกี่กวาง ตัวใหญ่แล้วก็น่ากลัวมากเลยค่ะ มันต้องมันกระดิกหางด้วยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงจิงกาเบลเวลเวลเวลวันนี้นะคะพี่ตองนะคะ มาเที่ยวที่ไดโนเสาร์นี่ไดโนเสาร์ใส่หมวก
ไดโนเสาร์ใส่หมวก
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่ตองจะให้ไดโนเสาร์กินมือนะอ่ะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ หมู หมูน้องๆตามหมูอันนี้นะคะมัน หลังงอ เดี๋ยวเราไปดูแกะกันเลยค่ะ นี่นะคะคือแกะ ตี ตองตีเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในที่เขาประดิษฐ์กันเลยค่ะตรงนี้นะคะก็จะมีเสืออ้าปากอยู่ด้วยอันนี้นะคะจะเป็นต้นไม้นะคะ เคลื่อนไหวได้ มันจะมีเซ็นเซอร์นะคะถ้าคนมาเนี่ยมันนะคะจะเคลื่อนไหวนะคะนี่เป็นเซ็นเซอร์ เห็นไหมมันเนี่ยมันเคลื่อนไหวแล้ว นี่พี่ต้องยืนอยู่ตรง
จับแมงมุมได้ไหม
จับแมงมุม มันชักใย เฮ้ยเดี๋ยวพี่ต้องขอไปกินแอปเปิ้ลนะคะ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
เอาหนึ่งหนึ่ง
อร่อย เดี๋ยวมันจะไปขี่กวาง ขี่กวางขี่กวางสู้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 มันสู้มัน ของจริง ตามันกระพริบ มันไม่ได้หลับอยู่ ลิ้นมันแผลบแผลบแผลบเนี่ยมันขยับ ให้นะคะเข้าไปดูข้างในกันเลยเจอม้าอีกแล้ว อ้าวใช่มาวิ่งดอกไดโนเสาร์กินไปแล้ว น้องๆดูสิตัวมันใหญ่มากอันนี้นะคะ คือใหญ่ที่สุดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราเดินตามทางนี้เลยเนาะไปไปเลยค่ะ
เล็กเล็กกัน
ไทรเซราทอปโอเคตัวนี้ชื่อว่าไทรเซราทอปนะคะ นี่มันมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ค่ะน้องๆ เซ็นเซอร์มันอยู่ตรงนี้
เซนเซอร์นี้เอาไว้ทำอะไรคะ
เป็นพอคนเดินมาเนี่ยมันก็จะขยับ แต่ถ้าคนไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ขยับ เพื่อมันจะได้ไม่ต้องเปลืองแบต มีถังขยะด้วยค่ะ ถังขยะ โอ้ยร้อน ไม่เอา ตัวมันอยู่ในไข่ น้องกลัวน้องกลัวจริงๆน้องกลัวน้องกลัว น้องกลัวน้องกลัว เนี่ยที่ มันกลัวมันไปแล้ว ไม่เอาทุกคนค่ะตัวนี้มันตัวใหญ่แล้วก็น่ากลัวมากเลยค่ะมันก็มันก็เด็กหายเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันเลยค่ะ โอ้โหพ่อฝั่งนี้หิวกว่า มันถือไข่อยู่ มันสายหัวแสดงว่า ไม่ ไม่ให้หยิบไข่
ย่อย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  ย่อยไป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 ย่อย
เย้
ไดโนเสาร์อยู่ในน้ำแล้วก็แล้วก็เอาหัวออกไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวคนขับจะพาไปเที่ยวไดโนเสาร์
ย้อนยุคเหรอ
ใช่
ไปเลย
ที่ไดโนเสาร์มี
อันนี้ฝนตกก็เลยมานั่งพักที่โรงอาหาร เอาละค่ะ วันนี้ นะคะแล้วนะคะก็ได้ไปเที่ยวแล้วนะคะ อ่าก็คือสนุกมากๆเลยนะคะและไปเจออ๋อเยอะแยะมากมายเลยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะชอบคลิปนี้มากๆเลยก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะฝากนะคะอ่ะแล้วสำหรับคลิปนี้พี่ตองและน้องอิงปิงนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายโอ้ฝนตกหนักมากเลยไปดีกว่า ไม่มีคนไปดูจระเข้เลยอ่ะ ไม่มีอ่ะ